ตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันหน่อยครับท่านลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย วันนี้คุณสุทินคลังแสงนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะครับ ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ไปที่หมู่เจ็ดและก็หมู่แปดตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตรงนี้โดนน้ำยมเอ่อท่วมบ้านเรือนจนได้รับความเดือดร้อนกันไปหลายหลังคาเรือนนะครับ คราวนี้ท่านลงไปก็นำถุงยางชีพของกระทรวงกลาโหมจำนวนสองร้อยชุดไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย มีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปนะครับตลอดจนให้คำปรึกษากับคนที่มีความเครียดจากอุทกภัยที่เกิดขึ้น จากนั้นครับ หลังจากที่มอบของกันแล้วก็นำคณะลงเรือท้องแบนนะครับนำถุงยางชีพเข้าไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุนะครับที่ยังคงอยู่ตามบ้านเรือนที่มีน้ำท่วมสูงแล้วก็ไม่สามารถออกมารับถุงยางชีพได้ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่ารัฐบาลนั้นห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย ซึ่งหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับก็มีการบูรณาการความช่วยเหลือตลอดจนฟื้นฟูหลังน้ำลดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยทุกคนครับ ไปต่อ